ครับ ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาดูยานะครับ สำหรับยาฝนนะครับ แก้ทุกอย่างเลยนะครับ 108 ไม่ว่าจะโดนไข้หรือพิษต่างๆ นะครับ อันนี้ยังมีหลายต้นอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ดูต้นนี้เลยนะครับ ต้นช้างน้าวตัวเมียนะครับ ช้างน้าวตัวเมียนะครับ ต้นอีดำนะครับ ต้นตากวางนะครับ ต้นกระจ้อนเน่านะครับ ต้นกำจายครับ คัดเค้าเครือครับ สิงไคต้นนะครับ อันนี้จะมีกลิ่นหอมหน่อยนะครับ ต้นกำจายครับ ต้นใดไม่ทราบนะครับ ชื่อหาย กระเบานะครับ กระเบา ต้นฮางฮ้อนนะครับ ฮางฮ้อน ทำทานห้าเหลียวนะครับ มะตูมเครือนะครับ โอ้ ตูมกาเครือนะครับ <laughs> นึกว่ามะตูมเครือ ต้นไรเนาะ อ่านไม่ออก หลายต้นอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ดูอีกถาดหนึ่งนะครับ เป็นชื่อภาษาลาวนะครับพ่อแม่พี่น้อง งูเขียวนะครับ เล็บเหยี่ยวนะครับ สังขาร หนาวเดือน 5 นะครับพ่อแม่พี่น้อง หนาวเดือน 5 ต้นทำทาน ม้ากระทืบโรงนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ม้ากระทืบโรงครับ เป็นยากำลังนะครับ ม้ากระทืบโรง ทำทาน นี่แส้ม้านะครับ หนาวเดือน 5 นะครับ หนาวเดือน 5 แส้ม้าทะลาย เล็บเหยี่ยว เล็บเหยี่ยว ม้ากระทืบโรง โอ้ ชุดครับ อันนี้งูเขียว ลิ้นแฮดนะครับ สายอีสานนะครับ ต้นเดียวๆ กันนะครับ เราจะปนกันอยู่นะครับ มีหลายกระด้งอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง อันนั้นก็มีนะครับ นี่รางจืดต้นนะครับ นี่เมล็ดของมัน เมล็ดสลอดนะครับ เมล็ดจบกนะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ ขอสวัสดีครับผู้รับชมทุกท่าน